คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด รติกานต์ ผ่านฝัน Dream Mind บทที่ 26 อรรถกานต์ หนักหนาเกินไป พี่รติ ผมตื่นขึ้นมาหลังจากที่นอนไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่คงจะนานมาก เพราะท้องฟ้าข้างนอกหน้าต่างเริ่มมืดลงแล้ว การลูก ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ แม่เหรอครับ ผมหันไปตามเสียงของแม่ที่พูดกับผม หลังจากที่ลืมตาตื่นขึ้นมา แต่ไม่เห็นว่าคนที่ผมเรียกชื่อจะอยู่ตรงนี้ด้วยเลย จ้ะ แม่เองลูก แล้วพี่ ผมอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามแม่ กับสิ่งที่ผมเองก็คิดอยู่เอาไว้แล้ว เพราะเวลาแบบนี้พี่รติคงจะกลับไปแล้ว และก็เป็นจริงอย่างที่ผมคิดเอาไว้ พี่กลับไปแล้วจ้ะ แต่บอกกับแม่ไว้ว่าการไม่ค่อยสบาย อ๋อครับ การหิวไหมลูก แม่ทำข้าวต้มไว้ การยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับ แม่กลับมาตอนไหนเหรอครับ การลืมถามเลย <laughs> ผมหัวเราะออกมาเบาๆ ถึงแม้ใจจริงก็ไม่ได้อยากจะรู้สึกหัวเราะเท่าไหร่ แต่เพราะสีหน้าไม่สบายใจของแม่ที่ดูเป็นห่วงผมมาก เลยต้องพยายามทำให้เหมือนว่าไม่ได้ป่วยอะไร พี่การตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วครับ มาให้พี่กอดทีเร็ว น้องเกลเดินเข้ามาหาผมทันทีที่พูดจบ รอยยิ้มกว้างของน้องสาวตัวเล็กทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยผมก็จะได้ไม่เหงาตอนที่พี่รติไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว พี่การทานข้าวต้มไหมคะ เดี๋ยวน้องจะป้อนเอง หมวยจะป้อนพี่เหรอคะ ทำไมล่ะ ผมเลิกคิ้วขึ้นด้วยความแปลกใจนิดหน่อย ที่น้องสาวตัวเล็กของผมพูดแบบนั้น เจ้าตัวเล็กของผมก็ยิ้มกว้างออกมาก่อนจะเริ่มพูดต่อ ก็คุณแม่กับพี่รติบอกว่าพี่การป่วย น้องอยากดูแลพี่การค่ะ ใช่ไหมคะคุณแม่ ใช่จ้ะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวต้มมาให้นะคะ น้องเกลพาพี่การไปล้างหน้าได้ไหมจ๊ะ ได้ค่ะคุณแม่ ไปกันค่ะพี่การ น้องเกลพยักหน้าตอบรับแม่ ก่อนจะดึงมือผมให้ลุกขึ้น ผมอยากจะบอกน้องสาวจริงๆเลยว่า พี่เจ็บมาก แต่ก็ทำได้แค่อดทน เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของเด็ก อีกอย่างก็อายมากด้วยเมื่อคิดถึงเรื่องก่อนหน้านี้ ห้องน้ำนี่ก็ไม่อยากจะเข้าเลยครับ ภาพมันติดตา เฮ้ยเขินนะ อิ่มแล้วเหรอคะพี่การ จ้า พี่อิ่มแล้ว ขอบคุณนะครับ ยินดีค่ะ เดี๋ยวน้องเอาชาไปเก็บก่อนนะคะ น้องเกลพูดจบก็ลุกเดินออกไป เหลือแค่ผมที่ยังนั่งเล่นอยู่บนเตียงนอน ตอนนี้ไม่สามารถขยับร่างกายเท่าไหร่ได้นัก เพราะมันยังเจ็บแปลบๆทุกครั้งที่ขยับตัว ผมลุกขึ้นจากเตียงนอนของตัวเองเดินออกไปที่ระเบียงห้อง ท้องฟ้าข้างนอกตอนนี้เป็นสีดำสนิท เพราะเวลาล่วงเลยมาเกือบจะ3 ทุ่มแล้ว คืนนี้บนท้องฟ้ามีดาวให้เห็นมากมายเหมือนในทุกๆวัน อาจจะไม่สวยเท่าคืนนั้นที่ริมทะเล แต่ก็ทำให้อดคิดถึงคนอีกคนที่เคยดูด้วยกันไม่ได้ ดวงนั้นเหรอ หรือว่าดวงนี้นะ ผมชี้นิ้วไปยังดวงดาวที่ส่องแสงประกายอยู่บนท้องฟ้า คาดเดาเอาว่าดวงดาวดวงไหนจะเป็นที่พี่รติอยู่ในตอนนี้ มีดาวหลายดวงกระพริบปริบๆเหมือนต้องการจะสื่อว่านั่นคือที่ที่คนรักของผมอยู่ ทำอะไรอยู่ล่ะจ้าพี่การ แม่ มาดูดาวด้วยกันสิครับ ผมหันไปมองแม่ที่ยืนส่งยิ้มมาให้ผมอยู่ตรงประตูระเบียง ก่อนจะเดินเข้าไปดึงมือแม่ให้ออกมายืนดูดาวด้วยกัน ได้จ้ะ แม่ว่าบนท้องฟ้าเนี่ย มีดวงดาวดวงไหนเป็นดาวที่พี่รติอยู่ไหมครับ ผมถามแม่ด้วยคำถามที่เคยถามพี่รติเหมือนครั้งที่เราดูดาวด้วยกัน แม่ก็หันมามองหน้าผมด้วยรอยยิ้ม น่าจะมีนะจ๊ะ แม่คิดว่าดวงไหนครับ ดวงไหนนอดวงนี้เลยค่ะสวยๆ แม่ทำท่าเหมือนกำลังจะคิดว่าน่าจะดาวดวงไหน แต่ไม่ทันที่แม่จะได้ตอบผม ก็มีอีกคนตอบแทนก่อน น้องสาวตัวเล็กของผมเดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เจ้าตัวชี้นิ้วไปที่ดวงดาวดวงหนึ่ง ที่กำลังส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้า ใช่จ้ะดวงนั้นเลย คุณแม่กับพี่การคุยเรื่องดาวกันเหรอคะ ไม่เรียกน้องเลย ก็น้องมัวแต่ดูการ์ตูนนี่จ๊ะ <laughs> ดึกแล้วไปนอนกันเถอะจ้ะ พี่กาจะได้พักผ่อนฝันดีนะลูก ครับแม่ ผมรักแม่นะครับ ผมเดินเข้าไปกอดแม่ ก็จะหอมแก้มแม่หนึ่งครั้ง พร้อมกับบอกรักคนสวยของผมเหมือนที่ทำอยู่เป็นประจำ แปลกก็ตัวที่ครั้งนี้ แม่กอดผมแน่นกว่าทุกครั้ง สงสัยว่าแม่คงคิดถึงผมมากแน่ๆเลย แม่ก็รักพี่กาจ้ะ อย่านอนดึกมากนะลูก หลังจากแม่กับน้องสาวของผมเดินออกไปจากห้องแล้ว ผมก็ยังคงยืนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสีมืดอยู่ที่เดิม ถึงแม้บางช่วงของอารมณ์ในตอนนี้ ผมจะรู้สึกเหงาไปบ้าง เพราะคิดถึงคนอีกคนที่อยู่ไกลแสนไกล แต่ก็รู้สึกมีความสุข และอบอุ่นหัวใจแค่เพียงคิดถึงอ้อมกอดอุ่นๆนั้น พรุ่งนี้เจอกันนะครับ พี่รติ เพียงหวังว่าแสงดาวและสายลมที่พัดผ่านมา จะส่งผ่านคำพูดของผมไปหาอีกคนที่ไกลแสนไกลได้ เช้าวันใหม่มาเยือนอีกครั้ง ผมตื่นนอนในตอนสายของวันนั้น เพราะเจ้าตัวเล็กขึ้นมาปลุกให้ทานข้าว เลยจะต้องตื่นทั้งๆที่ร่างกายยังต้องการพักผ่อนมากกว่านี้ ผมยอมรับว่าร่างกายของผมเจ็บมากกับเรื่องเมื่อวานที่ได้ทำกับพี่รติ ร่างกายปวดร้าวระบมไปหมด แต่มันเป็นความเจ็บที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของผม และผมมั่นใจว่าต่อให้ต้องเจ็บมากกว่านี้ ผมก็ยินดี ถ้าคนที่ทำให้ผมเจ็บเป็นพี่รติ ผู้ชายที่ผมรัก ผมยังไม่เคยพูดคำนี้กับอีกคนสักครั้ง เพราะคิดว่ามันอาจจะเร็วเกินไป แต่มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ผมรักพี่รติ รักโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรอีกแล้ว ต่อให้ผมต้องละทิ้งโลกของตัวเอง ผมก็จะยอม เพียงแค่ได้อยู่กับคนคนนี้ไปตลอดชีวิต หรือแม้แต่ในตอนที่เราต้องห่างไกลกันแบบนี้ ผมก็ยินดีที่จะรอ ถึงในทุกค่ำคืนเราอาจจะไม่ได้นอนด้วยกัน แต่ในทุกๆเช้าของผมจะมีพี่อยู่ด้วยเสมอ ผมหวังไว้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น มาแล้วครับ จ้ามาเร็วมาทานข้าวกัน น้องหิวจนท้องจะแตกแล้วค่ะ น้องเกียวทำท่าลูบท้องตัวเอง ทั้งๆที่มืออีกข้างของเจ้าตัวเล็กก็ถือขนมปังปิ้งที่แม่ทำไว้ให้ หิวยังไงกันจ้าท้องจะแตกเนี่ย หิวไปทานไปสิคะคุณแม่ ผมกับแม่ต้องหัวเราะเพราะความน่ารักของน้องเกล ใหญ่ตัวแสบนี่แน่นี่แน่ พี่การแก้มน้องช้ำหมดแล้วนะ น้องเกลส่ายหัวไปมา เพื่อหลบผมที่กำลังไล่หอมแก้มเจ้าตัวอยู่ หน้าหมวยขมวดคิ้วทันที ทำไมยังไม่มาอีกล่ะนะ ผมก้มมองนาฬิกาข้อมือที่ตัวเองใส่อยู่เป็นรอบที่5ของวันนี้ เข็มบนนาฬิกาบอกว่าตอนนี้เวลาล่วงเลยมาถึง 11 โมงแล้ว แต่คนตัวโตของผมก็ยังไม่เห็นโผล่มาสักที ถ้าเวลาของเราเท่าๆกัน ตอนที่โลกใบนั้นก็ต้องดึกมากแล้ว หรือว่าวันนี้จะงานยุ่งก็ไม่รู้ ผมตัดสินใจนอนพักอีกครั้ง หลังจากขอยาแก้ปวดจากแม่มากินหลังอาหารเที่ยง คิดว่าถ้ามัวแต่นั่งรออยู่แบบนี้ ผมคงจะฟุ้งซ่านเป็นแน่ นอนพักเอาแรงดีกว่า ตื่นมาก็อาจจะได้เจออีกคนนอนอยู่ข้างๆก็ได้ แค่คิดก็เขินแล้วนะเนี่ย บ้าจัง เสียงยวบย่ำของคนที่นอนอยู่ทำให้ผมรู้สึกตัวได้ แต่ก็ยังงัวเงียเลยไม่ได้หันไปมองว่า คนที่นอนลงมาบนเตียงของผมอีกคนคือใคร แต่ถ้าเดาได้ไม่ผิดก็คงจะเป็นคนที่ผมกำลังรออยู่แน่ๆ พี่การน้องนอนด้วยนะคะ เอ้า น้องเกลเหรอคะ มาสิ ถึงผมจะตกใจนิดหน่อยที่คนที่นอนอยู่ข้างๆผมจะเป็นน้องสาวไม่ใช่พี่รติ แต่ก็ดึงน้องสาวตัวเล็กเข้ามาไว้ในอ้อมกอด เพราะกับลูกผมให้จนเจ้าตัวเล็กในอ้อมกอดของผมผลอยหลับไป แต่ผมกลับข่มตานอนไม่หลับ เพราะกำลังสงสัยว่าอีกคนทำไมถึงยังไม่มา สงสัยว่างานนี้คงจะยุ่งมากจริงๆ จะว่าไปผมเองก็ยังไม่เคยรู้เลยว่าพี่รติทำงานอะไร แม่ครับ พี่รติมาหรือยังครับ ผมเดินลงมาจากห้องในเช้าของอีกวัน เมื่อวานคนตัวโตของผมไม่ได้มาหากัน มันอาจจะเป็นเพราะพี่เขาคงทำงานหนัก หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้มาหาผมไม่ได้ อย่างนะจ๊ะ แปลกจังครับ ปกติป่านนี้ต้องมาแล้วสิ เมื่อวานก็หายไปด้วย ผมพูดขึ้นมาทันทีที่ได้ยินคำตอบของแม่ ความสงสัยเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนผมชักร้อนใจแปลกๆ ทำไมถึงหายไปได้ดื้อแบบนี้นะ มีอะไรหรือเปล่าลูก แม่มองมาที่ผมด้วยแววตาไม่สบายใจนัก เมื่อได้ยินผมพูดแบบนั้น จนผมต้องรีบปรับสีหน้าและส่งยิ้มกลับไปให้แม่ เพราะไม่อยากให้ท่านไม่สบายใจ ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ สงสัยงานจะยุ่งมากนะครับ เหนื่อยจนหลับสนิทไปเลย จ้าจ้าจ้าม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 าทานข้าวก่อนลูก ผมนั่งลงตามที่แม่บอก แต่ในใจยังคงสงสัยกับสิ่งที่ได้เจอ ไม่ใช่ว่าพี่รติไม่เคยหายเป็นแบบนี้ แต่คือเข้าใจไหมครับว่าเราสองคนเพิ่งจะกระดึบกระดึบกันไปครั้งแรกไง แล้วอีกคนก็หายหัวไปเลย นี่ครับพี่รติเป็นผู้ชายในโลกเดียวกับผมนะ ผมว่าแม่งต้องฟันผมแล้วทิ้งแน่ๆ เล่นหายหัวไปเฉยๆแบบเนี้ย ผมก็เฟลสิครับ แต่ก็ยังดีที่พี่มันเป็นมนุษย์ต่างดาว <laughs> ก็อยู่คนละดาวกันนี่นะ เรียกแบบนี้คงจะไม่ผิดถูกไหม ดีนะที่พี่มันเป็นมนุษย์ต่างดาว ผมเลยแค่สงสัยว่าพี่รติหายหัวไปไหน ทำไมไม่มาดูแลเมียเขาเลย เขินอีกแล้วอ่ะเรียกตัวเองว่าเมีย การร้อนเหรอลูก หน้าแดงเชียว อ๋อ นิดหน่อยครับแม่ นั่นไงล่ะ แค่คิดถึงคำนั้นผมก็หน้าแดงแล้วอ่ะ ถ้าได้ยินพี่มาเรียกผมนี่ไม่ต้องมุดพื้นบ้านหนีเลยเหรอวะ งั้นไม่มาแบบนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน การจะได้มีเวลาทำใจนะพี่รติ การ ไอ้การ ฮัลโหลการไอ้การเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ เอ้ยอะไรเสียงดังทำไม ผมสะดุ้งสุดตัว เมื่ออยู่ๆไอ้เป็นเพื่อนรักของผมมันก็ตะโกนแหกปากเสียงดังอยู่ข้างๆหู แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะโมโหกับผมที่โดนมันแหกปากใส่จนหูแทบแตก อะไรของมันวะ เป็นอะไรของมึงเนี่ย ใจลอยไปถึงดาวไหนแล้วฮะ เพอเจอกูใจลอยตอนไหน ผมตอบมันทันทีที่มันบอกว่าผมใจลอย ผมเนี่ยนะใจลอยไม่มีทางอะ ตอนนี้แหละ หรือมึงจะเถียงอะ ฮะ ไม่เถียงอะขี้เกียจ อย่างนั้นล่ะครับ รู้ตัวดีเถียงไปก็ไม่ชนะมัน อีกอย่างก็ไม่มีอารมณ์จะเถียงด้วยแหละ นี่มันผ่านมา3 วันแล้วนะ ที่อีกคนไม่มาหาผมเลย เมื่อวานผมรอตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ไม่โผล่มา ไม่รู้ว่างานจะยุ่งอะไรขนาดนั้นกันนะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ มึงเป็นอะไรวะ ทะเลาะกับพี่รติเหรอ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก เบนยังคงถามต่อ แต่ดูเหมือนคำถามของมันจะเจาะจงจนผมต้องรีบปฏิเสธทันที แต่มันเชื่อที่ไหนกันเล่า เดินเข้ามาใกล้ผมก็ยังไม่พอ อย่าเอานิ้วชี้มายันหัวผมอีก นี่หัวเพื่อนนะเว้ยไอ้บ้า ไม่มีมากเลยนะมึง หน้าหงอยเป็นหมาโดนทิ้งขนาดนี้อ่ะ เออ มีก็มี เพราะโดดมาจ้องหน้าผมจนอดไม่ได้ที่จะยอมรับว่ามีเรื่องที่ติดค้างอยู่ในใจตอนนี้ เบนมารู้เรื่องที่ผมกับพี่รติคบกันตั้งแต่วันแรกที่ผมตกลงเป็นแฟนกับพี่เขาแล้ว ตอนแรกมันก็แปลกใจที่ทำไมตกลงคบกันไวจัง แต่มันก็ไม่ได้ว่าอะไรมาก แค่บอกว่าให้เผื่อใจเอาไว้บ้าง เพราะเรื่องระหว่างผมกับอีกคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ซึ่งอันนี้ผมเองก็รู้ดีอยู่แล้ว พี่เขาหายไป3 วันแล้วเหรอวะ ทำไมอ่ะ ได้แล้วทิ้งเหรอ แม่ง ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเบนมันพูดแบบนี้ เพราะผมเองนั่นแหละเล่าให้มันฟัง แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจเล่านะครับ พอดีผมเผลอตัวพูดออกไปตอนเล่าให้มันฟังเมื่อกี้นี่เอง ทีแรกก็จะเขินอยู่แล้วครับ แต่ไม่มีอารมณ์ เฮ้ย แล้วมันจะเสียงดังทำไมวะเนี่ย เออ กูลืม แล้วนี่มึงเป็นไงบ้างนะคือว่าพี่มันไปไหน ไม่เรียกพี่รติแล้วคราวนี้ เป็นพี่มันไปแล้วครับ อีกหน่อยผมว่ามันต้องเรียกพี่เขาว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานแน่ๆ สงสัยมันจะโกรธแทนผม ก็ไม่รู้อะ ถ้ารู้กูคงไม่คิดมากแบบนี้หรอก เอ้ยเหี้ยแม่งเป็นหาอะไรวะเนี่ย แล้วกูควรพูดอะไรดีวะ เบนเริ่มอารมณ์เสียมากขึ้นเมื่อเจ้าตัวไม่รู้ว่าจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงดี เพราะพี่รติไม่ใช่คนในโลกใบนี้ เราสองคนก็ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราจะไปตามหาพี่เขาได้จากที่ไหน และก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะทำอะไรอยู่กันแน่ตอนนี้ มันทรมานนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนคิดมากและต้องพูดปลอบมันซึ่งจริงๆแล้วเหมือนเป็นคำปลอบใจตัวเองซะมากกว่า เฮ้ยไม่เป็นไรมึง พี่เขาคงงานเยอะว่ะ เยอะหาอะไรวะ โอ้ยอึดอัดเว้ยเฮ้ยใจเย็นเบน มึงใจเย็นก่อนดิ ไอ้เหี้ยจะหัวร้อนแทนทำไมวะ ผมเข้าใจในความรู้สึกของเบนตอนนี้ดี เพราะผมเองก็อึดอัดใจไม่น้อยกว่ามันเลย มันรู้สึกปวดหน่วงอยู่ที่หัวใจ เย็นยังไงวะการ แม่งมึงอดทนได้ยังไงวะเนี่ย กูไม่ได้อดทนแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี กูทำอะไรไม่ได้เลย ผมตอบความตามจริงที่ผมเป็น ผมไม่ได้อดทนเลยสักนิด แต่ผมแค่ทำอะไรไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหน เส้นทางมันมืดไปหมด ตอนนี้ร่างกายของผมมันอัดแน่นไปด้วยความรู้สึกและความคิดมากมาย จนสุดท้ายผมก็อดกลั้นมันไว้ไม่อยู่ การเอ้ย กูขอโทษ เอ้ย เราออกมาเลยมึง จะได้สบายใจขึ้นมาบ้างนะ เบนดึงตัวผมเข้าไปกอดเอาไว้แน่น ผมปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างที่เบนบอก ความรู้สึกอัดอั้นตลอดเวลา3 วันที่ผ่านมา ทำให้ผมเหมือนกำลังจะจมน้ำตาย ผมค่อยๆจมลงไปในบ่อความคิดของตัวเอง และสุดท้าย ผมก็จมลงไปจนถึงก้นบ่อหายใจไม่ออก แต่ก็ตายไม่ได้สักที พี่ การ คิดถึงพี่ ผมปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง และอีกครั้ง ในทุกๆวันที่ผ่านมา วันที่ไม่มีคนอีกคนที่ผมเฝ้ารอมาตลอดสัปดาห์ พี่รติหายไปจากชีวิตผม เขาหายไป โดยที่ไม่พูดหรือบอกอะไรกับผมเลย ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคน โลกใบนี้ทำอะไรกับพวกเราอีก โลกที่เคยเหวี่ยงเราสองคนให้มาเจอกัน ทำไมตอนนี้ โลกถึงดึงอีกคนห่างไกลไปจากผม พี่รติจะเศร้ามากแค่ไหนที่ไม่ได้เจอกับผม ถึงช่วงแรก ผมจะคิดเข้าข้างตัวเองว่า พี่เขาคงจะเหนื่อยจากงาน แต่ตอนนี้ผมกำลังคิดว่า โลกกำลังเล่นตลกกับเราสองคนอีกแล้ว พี่รติจะเจ็บปวดมากแค่ไหน ที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน พี่รติจะสับสนกับเรื่องนี้มากแค่ไหน เมื่อความฝันของพี่ไม่มีผมอีกแล้ว ไม่รู้ตอนนี้พี่รติจะกำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อมาหาผมเหมือนที่ผมเฝ้ารอเจ้าตัวอยู่หรือเปล่า พี่ การรอพี่อยู่นะ ผมมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มีดาวนับล้านดวงเหมือนเช่นในทุกวัน ตั้งแต่อีกคนหายไป แต่ในวันนี้ท้องฟ้าตรงหน้าต่อให้มองเท่าไหร่ก็ไม่สวยเลยสักนิด อาจจะเป็นเพราะผมมัวแต่ถามกับตัวเองว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับเราสองคนด้วย ถ้าไม่คิดว่าจะให้เรามีความสุข แล้วทำไมต้องให้เรามาพบเจอกัน ทำแบบนี้กับเราทำไม ผมเฝ้าถามย้ำแล้วย้ำอีก แต่คำถามของผม ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรเลยรอบตัวของผมตอนนี้ มีเพียงแค่ความว่างเปล่าเท่านั้น การทานข้าวสักนิดเถอะลูกการไม่หิวครับ ผมตอบแม่เหมือนเดิมอีกครั้งเมื่อแม่เรียกให้ผมไปทานข้าวร่างกายของผมมันไม่รู้สึกหิวหรือต้องการอะไรอีกเลยนอกจากนั่งเฉยๆมันเหนื่อยล้าเกินกว่าที่ผมจะขยับร่างกายตัวเองให้ออกจากห้วงความคิด ช่วงนี้เบนมาหาผมเกือบทุกวัน คงเพราะเป็นห่วงเรื่องที่ผมกำลังเจออยู่ และทุกครั้งผมก็จะบอกกับเพื่อนสนิทว่า ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวพี่รติก็มา ผมรอได้ เบนเองก็พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นปกติ คงไม่อยากให้ผมเศร้าหรือเสียใจไปมากกว่านี้ ผมอยากจะขอบคุณเพื่อนของผมที่มันเป็นห่วงผม และคอยให้กำลังใจเสมอ แต่ความเจ็บปวดนี้ต่อให้คนทั้งโลกปลอบโยนหรือโอบกอดผม ก็คงไม่สามารถบรรเทาลงได้ เพราะผมรู้อยู่แก่ใจตัวเองว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ความเจ็บปวดในหัวใจของผมหายไป พี่รติ ผู้ชายคนนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น การรอพี่อยู่เสมอนะครับ กอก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 กาลูกแม่ขอเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ ครับแม่ แม่เดินเข้ามานั่งลงบนเตียงข้างๆผม นี่จ้ะ อะไรครับแม่ แม่ยื่นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งมาให้ผม ผมจำได้ดีว่าสมุดเล่มนี้เป็นของผมและผมก็ยกให้คนอีกคนไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาอยู่ที่แม่ได้ยังไง แล้วแม่เอามาให้ผมทำไม ขอรติจ้ะ การลองอ่านดูนะลูก ผมพยักหน้าตอบรับ แม่วางมือบนหัวของผมแล้วก็ลูบเบาๆ จากนั้นก็ลุกเดินออกไป ปล่อยให้ผมได้ใช้เวลาอ่านข้อความในสมุดเล่มนี้คนเดียว ผมนั่งมองสมุดปกแข็งที่อยู่ในมือของตัวเองอยู่นาน กำลังตัดสินใจว่าจะเปิดอ่านข้อความข้างในดีหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังกลัว กลัว ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องกลัวเพราะอะไร แล้วก็ยิ่งรู้สึกกลัวเท่าไหร่ หัวใจก็ยิ่งเต้นแรงขึ้นทุกที บันทึกของรติ หน้าแรกที่ผมเปิดเจอ เป็นตัวหนังสือตัวใหญ่เขียนข้อความเอาไว้สั้นๆ แต่ก็ทำให้คนที่เปิดอ่านได้รับรู้ว่าสมุดเล่มนี้เป็นของใคร หลังจากที่นั่งจ้องชื่อที่ถูกเขียนด้วยลายมือบรรจงสวยงาม หัวใจของผมก็เหมือนจะยิ่งเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม โดยรอบดวงตารู้สึกเห่อร้อนขึ้นมาเสียดื้อๆอาจจะเป็นเพราะความคิดถึงที่อัดแน่นอยู่ในหัวใจ ไดอารี่
ผมชื่อกิรติวงศ์สมานพันธ์ ชื่อเล่นรติ ผมตั้งใจจะเขียนบันทึกเรื่องราวของตัวเองที่ได้มาอยู่ในที่แห่งนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่นี่เรียกว่าอะไร และด้วยเหตุผลอะไรผมถึงได้มาอยู่ตรงนี้ได้ ณ วันที่ผมเริ่มเขียนข้อความลงไปในสมุดเล่มนี้ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมได้มาเยือนที่โลกใบนี้ ผมขอเรียกที่นี่ว่า โลก เหมือนกับที่ที่ผมอยู่แล้วกันนะ คำว่าโลกสำหรับผมก็หมายถึงสถานที่ที่มีมนุษย์อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ผมก็จะเรียกที่นั่นว่าโลก ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่เป็นวันที่ ผมได้เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังขับรถอยู่ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นคือตัวผมเองไปโผล่ในรถของเขาคนนั้น เขาชื่อว่าการ และผมอยากจะสารภาพว่าผมแอบตั้งชื่อให้การว่าเจ้าเด็กป่วนด้วย
เจ้าเด็กป่วนเหรอ ผมอ่านข้อความมาถึงตรงนี้ ก็ทำให้นึกถึงวันแรกที่ผมได้เจอกับพี่รติ วันที่ผมเกือบขับรถชนกับที่กั้นทางเบี่ยง แต่ก็รอดมาได้ทั้งที่กลัวจนต้องสวดมนต์ถูกๆผิดๆอยู่หลายจบ พอคิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้นขึ้นมา ก็อดทำให้ผมยิ้มออกมาไม่ได้จริงๆ
ในช่วงแรกๆที่ผมเจอการ ผมสับสนและไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ผมเชื่อเสมอว่าเป็นแค่ความฝัน ในขณะที่หลายๆครั้งการคิดว่าผมเป็นผี อยากจะบอกเด็กนั่นจริงๆว่าผีอะไรจะหล่อขนาดนี้
<laughs> คิดยังไงอะเนี่ย <laughs> เพราะข้อความที่คนตัวโตเขียนเอาไว้ ทำให้ผมถึงกับหัวเราะลั่น เหมือนตอนนี้เขารู้สึกเศร้ามันหยุดลง คงเป็นเพราะได้อ่านข้อความที่พี่เขาตั้งใจเขียนเอาไว้แน่ๆ ผมเปิดอ่านบันทึกที่พี่รติเขียนเอาไว้ไปเรื่อยๆ มีทั้งเรื่องที่เราเจอกันที่มหาลัย และเรื่องที่ทำด้วยกันเมื่อตอนที่อยู่ที่บ้านของผม ถึงแม้ในหน้าแรกๆของสมุดบันทึก คนตัวโตเหมือนว่าสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้น และย้ำลงในหลายๆหน้าว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นแค่ความฝัน แต่เมื่อเริ่มเลื่อนอ่านไปทีละหน้า และหลายอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไป ไดอารี่
วันนี้ผมกับการได้เล่นสนุกด้วยกัน ทีแรกผมก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเห็นว่าน้องเดินย่องๆลงมาจากข้างบนบ้าน พร้อมกับถือไม้เบสบอลลงมาด้วย ทั้งยังทำท่าเหมือนจะเอาไปฟาดหัวใครซะอย่างนั้น มารู้ตัวอีกทีก็ผมนี่แหละที่โดนฟาด เพราะเจ้าตัวเล็กคิดว่าผมเป็นโจรซะได้ แต่ทำไมผมถึงรู้สึกมีความสุข ทั้งๆที่โดนฟาดยังไงก็ไม่รู้ และก็ยังรู้สึกผิดนิดหน่อยที่ทำให้น้องร้องไห้ซะด้วย แต่ผมก็กอดปลอบใจไปแล้วไง หายกันแล้วเนอะ
หายกันบ้าอะไรเล่า และเป็นอีกครั้งที่ผมเผลอพูดออกมาทั้งที่มันเป็นเพียงข้อความในสมุดบันทึก แต่มัน ก็ทำให้ผมรู้สึกหน้าร้อนขึ้นมาได้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยรู้เลยว่าพี่รติรู้สึกอะไรยังไงถ้าจำไม่ผิดวันนั้นเราเปียกด้วยกันทั้งคู่เพราะวิ่งไล่จับกันอยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้าน เพราะกระฉีดน้ำใส่กันด้วยสายยางแถมพี่รติก็ยังทำอาหารให้ผมด้วยนะ ผมนี่โคตรปลื้มเลยคิดถึงจัง คิดถึงอีกแล้ว ดารี่
วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกแย่มากจริงๆ ทั้งที่ผมอยากจะเจอกับการมาก และมันมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน แต่เหมือนกับว่าการจะไม่ได้อยากเจอกับผมเลยสักนิด การยังคงมองข้ามผมไป ทั้งๆที่ผมเองก็พยายามทำทุกอย่างแล้ว การนัดเจอกับนายภพโดยที่พาผมไปด้วย ผมคิดว่าการจะให้ผมไปด้วยกับการตลอด แต่มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะเหมือนกับว่าการตั้งใจจะให้ผมไปอยู่ที่ไหนสักที่เพื่อรอน้องไปกินข้าวกับนายภพ แต่ก็ยังโชคดีที่เราได้เจอกับน้องเบน ผมเลยไม่ต้องอยู่คนเดียว วันนี้ผมอยากจะบอกการเลยว่าผมน้อยใจ ก่อนที่ผมจะกลับมาถึงบ้านโดยมีน้องเบนเป็นคนอาสามาส่ง เราสองคนจอดรถคุยกันเกี่ยวกับความรู้สึกของผมที่มีต่อการ แต่ผมก็ยังตอบน้องไม่ได้ว่าผมรู้สึกยังไงกับการกันแน่ แต่ที่ผมรู้ก็คือ ผมมีความสุขทุกครั้งเวลาที่ได้อยู่กับการ
เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาของเราสองคน ถูกถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือ ซึ่งคนที่ผมเฝ้าคิดถึงบรรจงเขียนลงบนกระดาษ ยิ่งผมเปิดอ่านทีละหน้าทีละหน้าและทีละหน้าแล้วก็ไปเรื่อยๆ หัวใจของผมก็ยิ่งพองโต ถึงแม้เรื่องราวที่ผ่านมาของเราสองคน มันจะไม่ได้เริ่มต้นด้วยดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราสองคนก็เริ่มรู้สึกว่า ต้องการกันและกันมากขึ้น คนอีกคนเข้ามาอยู่ในชีวิตผม โดยที่ผมไม่ทันได้ตั้งตัวเลยการก็มีความสุขที่ได้อยู่กับพี่นะ ผมเพียงหวังว่าสิ่งที่พูดออกมาตอนนี้จะส่งไปถึงเขา วันที่และข้อความที่ถูกถ่ายทอดลงแต่ละเรื่องในสมุดถูกผมเปิดอ่านไปเรื่อยๆ จนมาถึงหน้าเกือบสุดท้าย มันเป็นเรื่องก่อนหน้านี้ที่เราได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องเมื่ออดีตของเรา พี่รติเขียนรายละเอียดที่เราได้เจอกันกับหลวงพ่อที่วัดแต่ก็มีข้อความที่ผมสะดุดใจมากที่สุดก็ตรงที่พี่รติเขียนเอาไว้ว่า
ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ พี่สัญญาว่าจะไม่ทิ้งการไปไหน
ครับ การจะไม่กลัวผมตอบกลับข้อความในสมุดอีกครั้ง ถึงแม้ว่าใจจริงผมกลัวมากก็ตามผมก็ไม่ได้กลัวว่าพี่รติจะไม่รักษาสัญญาแต่ผมกลัวว่าสิ่งอื่นจะทำให้พี่รักษาสัญญากับผมไม่ได้ ผมกลัวว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีก ดารี่
นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เขียนข้อความลงไปในสมุดเล่มนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดมากแค่ไหน ผมก็จะยอมรับและยอมเป็นคนที่ผิดสัญญากับการ ทั้งที่ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทิ้งการไปไหน ไม่ว่าการจะต้องเจอกับเรื่องอะไร แต่เมื่อผมได้รู้ว่าสิ่งที่จะทำให้เราได้อยู่ด้วยกัน มันต้องแลกมาด้วยความสุขของครอบครัวของน้อง ผมไม่สามารถเห็นแก่ตัวได้ ถึงแม้จะอยากเป็นคนเห็นแก่ตัวแค่ไหนก็ตาม การครับ พี่ขอโทษ ถ้าหลังจากนี้ เราจะไม่ได้เจอกันอีก
ข้อความในช่วงแรกที่พี่รติเขียนเป็นแค่คำบอกเล่าเหมือนกับวันอื่นๆ แต่เมื่อผมอ่านลงมาเรื่อยๆก็รู้สึกได้ว่าพี่รติตั้งใจจะบอกอะไรสักอย่างกับผม ถึงแม้จะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่อ่านไปเท่าไหร่นัก แต่คำว่าขอโทษที่คนเขียนเอาไว้ มันทำให้หัวใจของผมกำลังจะหยุดเต้นทำไมต้องขอโทษทั้งๆที่วันนั้นเราสองคนมีความสุขด้วยกัน ทำไมต้องขอโทษแล้วบอกว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีก ทำไมเหรอผมพยายามข่มกลั้นน้ำตาที่กำลังเอ่อคลออยู่ทั่วทั้งดวงตา ใจหนึ่งอยากให้ผมหยุดอ่านข้อความต่อจากนั้น แต่อีกใจกลับบอกให้ผมอ่านให้จบ เพราะบางทีอาจจะมีอะไรที่ผมไม่รู้ก็ได้ มือของผมกำที่ขอบสมุดบันทึกเอาไว้แน่น ก้มมองดูข้อความที่ถูกเขียนอย่างเป็นระเบียบผ่านม่านน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมไม่รู้ว่าผมจะอดทนอ่านจนจบได้ไหม ถ้าอ่านจบแล้วผมจะทำอย่างไรต่อไปการกลัวพี่รติกลัวเหลือเกิน
การครับ พี่ขอโทษ ถ้าหลังจากนี้เราจะไม่ได้เจอกันอีก พี่รู้ดีว่าพี่เป็นคนขี้ขลาด ที่เลือกจะเดินหนีออกมาโดยที่ไม่ถามความรู้สึกและความเห็นของการเลย แต่พี่คิดว่าถ้าการต้องเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้ การจะต้องเสียใจมากกว่าที่พี่เสียใจ เพราะคิดแบบนั้น พี่เลยเลือกที่จะเป็นคนที่เจ็บปวดกับเรื่องนี้เอง อย่าร้องไห้ เพราะคนขี้ขลาดอย่างพี่นะครับคนดี
ได้ ยังไงจะไม่ให้ร้องไห้ได้ยังไง
พี่ขอโทษที่เป็นคนที่ทำให้การเสียใจ และไม่รักษาสัญญา แต่พี่ไม่อยากให้การกับครอบครัวต้องแยกจากกัน ถ้าหากการตัดสินใจเลือกคนอย่างพี่ พี่เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ถึงพี่มั่นใจว่าจะดูแลการให้ดีที่สุดเท่าชีวิตของพี่อย่างที่รับปากกับแม่ของการเอาไว้ แต่เมื่อพี่ได้ใช้เวลาทบทวนดูแล้ว ถ้าการได้อยู่กับพ่อแม่และน้องสาวที่การรัก การคงจะมีความสุขมากกว่าการได้อยู่กับผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนนี้ พี่รักการนะครับ รักด้วยทั้งหมดของหัวใจที่พี่มี และเพราะพี่รักการ พี่ถึงได้ยอมที่จะเป็นคนเดินจากไปเอง สุดท้ายพี่อยากจะบอกกับการอีกครั้งว่า พี่รักการมาก และต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน พี่ก็จะเป็นคนของการและรักการไปตลอดชีวิต พี่สัญญา และจะไม่มีวันผิดสัญญาอีกครั้ง รัก กิรติ
ไม่เอาแบบนี้สิ ไม่เอา การไม่เอา การลูก แม่ ช่วยการด้วยแม่ เจ็บ การเจ็บเหลือเกิน ผมโผล่เข้าสู่อ้อมกอดของแม่ที่เดินเข้ามาในห้องตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่หน้าสวยของแม่ก็มีหยาดน้ำตาออกมาไม่ต่างอะไรจากผม ผมเจ็บปวดไปทั้งหัวใจ เหมือนหัวใจทั้งดวงกำลังถูกมีดกรีด มันเจ็บจนอยากจะตาย ผมก็ไม่อยากจะหายใจอีกแล้ว ผมเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมต้องเป็นผม ทำไมต้องทำกับผมแบบนี้ ทำไมทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไม สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio